ดอนเมืองโทเวประกาศขึ้นค่าผ่านทาง ห้าถึงสิบ บาทนะคะ มีผล ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามสัญญาสัมปทาน ขณะที่ด้านรัฐมนตรีคมนาคมก็สั่งเร่งหาแนวทางในการลดภาระให้กับประชาชนค่ะ บมจ.ทางยกระดับดอนเมืองหรือว่าดอนเมืองโทเวนะคะ ผู้ให้บริการทางยกระดับอุตราภิมุข ช่วงดินแดงดอนเมืองอนุสรณ์สถานแจ้งว่าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะถึงกำหนดปรับค่าผ่านทางดอนเมืองโทเว ตามสัญญาสัมปทานที่ทำไว้กับกรมทางหลวง ที่ให้มีการปรับทุก ห้า ปี ซึ่งรอบนี้จะมีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยช่วงดินแดงดอนเมืองจะปรับขึ้น สิบ บาทนะคะ และช่วงดอนเมืองอนุสรณ์สถานปรับขึ้น ห้า บาท จากอัตราค่าผ่านทางปัจจุบันนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า ได้สั่งการให้กรมทางหลวงในฐานะเจ้าของสัมปทาน และสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือว่าสนข.ในฐานะหน่วยงานด้านนโยบายคมนาคม ไปเร่งพิจารณาแนวทางและความเป็นไปได้ ในการชะลอขึ้นอัตราค่าผ่านทางครั้งนี้ รวมถึงอาจพิจารณาให้ลดค่าผ่านทาง เพื่อให้สอดรับกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน หากได้ข้อสรุปหรือว่ามีความคืบหน้าอย่างไร จะแจ้งให้ประชาชนทราบทันที สำหรับค่าผ่านทางดอนเมืองโทเวอัตราใหม่ ที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงดินแดงดอนเมืองนะคะ รถสี่ล้อปรับจาก แปดสิบ บาทเป็น เก้าสิบ บาท รถมากกว่าสี่ล้อจาก หนึ่งร้อยสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนช่วงดอนเมืองอนุสรณ์สถาน รถสี่ล้อปรับ สามสิบห้า บาทเป็น สี่สิบ บาท มากกว่าสี่ล้อจาก สี่สิบห้า บาทเป็น ห้าสิบ บาท หากรวมตลอดทั้งเส้นทางดินแดงอนุสรณ์สถาน รถสี่ล้อ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท รถมากกว่าสี่ล้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนดอนเมืองโทเวนะคะ มีระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยกรมทางหลวงให้สัมปทานบมจ.ทางยกระดับดอนเมือง บริเวณเส้นทางที่ได้รับสัมปทานอายุสัมปทานไปถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ค่าผ่านทางปรับขึ้นครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี หกสอง ส่วนการปรับขึ้นอัตราค่าผ่านทางดอนเมืองโทเวครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึงสิ้นสุดสัมปทานก็คือ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ